เรื่องใหญ่ที่ตามกันอยู่นะคะนั่นก็คือตึกสตง.ถล่มในสุดหมายจับออกมาแล้วนะคะทั้งหมด 17 รายก็มีทั้งนิติบุคคลมีทั้งบุคคลด้วยหมายจับออกมาปุ๊บก็เดินทางไปพบตำรวจในวันนี้
ฮะ อืม คุณเปรมชัยนี่นั่งรถเข็นไปเลยนะ
ใช่เพราะว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็ใส่ท่อปัสสาวะด้วยนะคะวันนี้จากทั้งหมด
ครับ ฮะ
17 รายที่มีทั้งนิติบุคคลและบุคคลเนี่ยไปแค่ 15 นะคะอีก
อืม
2 เป็นนิติบุคคลกับอีก 1 บุคคลเนี่ยเขาขอเลื่อนไปพบพนักงานสอบสวนวันจันทร์นี้
ส่วนสตง.ไม่มีใครออกหมายอะไรเลยนะ
17 รายนี้ก็ เป็นกลุ่มบริษัทผู้ออกแบบทั้ง Forum Architect แล้วก็ My Heart ประเทศไทยที่ทำสัญญากับสตง.ใช่ไหมคะ
ออกแบบนะ
ผู้กระทำความผิด 6 ราย แล้วก็มีกลุ่มบริษัทผู้รับจ้างควบคุมการก่อสร้างอีก 5 ราย
อ่า อืม
นะกลุ่มบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างก็คืออิตาเลียนไทย Development จำกัดมหาชนกับ China Railway Number 10 นะคะอีก 6 ราย ทีนี้ที่คนจับตากันอยู่ก็คือทางฝั่งของอิตาเลียนไทยโดยคุณเปรมชัย กรรณสูต ประธานบริหารและกรรมการผู้จัดการของบริษัทอิตาเลียนไทยนี่เองนะคะหนึ่งในผู้ถูกออกหมายจับคดีตึกสตง.ถล่มเดินทางมาถึงที่สน.บางซื่อตั้งแต่ 8 โมงเช้านั่งวีลแชร์มานะคะ มีพยาบาลตามประกบมาด้วยอีก1คน แล้วก็ อีกที่เหลือที่บอกว่าวันนี้เดินทางมาที่สน.บางซื่อทั้งหมด 15 คนใช่ไหมคะก็ทยอยกันมาเข้าไปด้านในให้เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำในเบื้องต้น
ครับ เนี่ยฮะ
นี่คุณเปรมชัย
เข็นคุณเปรมชัยไปชนป้ายตำรวจอีก
<laughs> ก็อยู่ในโรงพักครึ่งวันนะคะจนกระทั่งประมาณสักบ่าย 3:30เห็นจะได้ตำรวจบางซื่อก็คุมตัว ผู้ต้องหา 14 คนค่ะขึ้นรถตู้ตราโล่ของตำรวจ 3 คันไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรก 12 วันนะคะแต่ว่ามีปัญหานิดนึงตรงคุณเปรมชัยนี่เห็นไหมคะที่บอกว่ามีพยาบาลตามประกบมาด้วยคือทางฝั่งคุณเปรมชัยเนี่ยขอใช้สิทธิผู้ป่วยนั่งวีลแชร์และต้องใส่ท่อปัสสาวะก็บอกว่าไม่สะดวกขึ้นรถตู้ของตำรวจจะขอนั่งรถส่วนตัวพร้อมทนายความไปที่ศาลเองได้ไหม
อืม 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 อ่า เพราะรถตู้ส่วนตัวเขาออกแบบมาให้รองรับเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ผู้กำกับสน.บางซื่อไม่อนุญาตนะคะบอกว่าผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน
เนี่ย คุณเปรมชัยก็เลยขย่องกระแย่งเข้ารถตำรวจ
เป็นรถกระบะนั่งข้างหน้าไปค่ะแล้วก็ช่วยกันอุ้มประคองขึ้นเพราะว่ามันก็จะเตี้ยกว่าเดินขึ้นรถตู้หน่อย
รถกระบะตำรวจ อ่า ครับ ถ้ารถตู้เขาเนี่ยเขามีนี่มาเลยนะเหมือนเคนเหมือนอะไรลงมาเลยนะ
ใช่ใช่รับตัวคุณเปรมชัยแบบคือเอาวีลแชร์ขึ้นไปได้เลยดูช่วงบรรยากาศตอนพาคุณเปรมชัยขึ้นกระบะหน่อยค่ะ
เออ อืมอืม
สายตรวจดึงประตูไว้ดึงประตูไว้ ดึงไว้ดึงไว้
คุณเปรมชัยฮะทำไมถึงโดนคดีอีกแล้วครับท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลดสเปค ของสตง.ป่ะครับ
ระวังมือระวังมือ
เราได้ยินเสียงนักข่าวตะโกนถามนะคุณเปรมชัยทำไมถูกคดีอีกแล้วครับท่านจริงๆก็คงจะคุ้นชื่อกันเนื่องจากว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีเสือดำใช่ไหมคะแล้วก็
แม่มันคนละคดีนะ คุณเป็น
คดีนั้นจบไปแล้วแล้วคุณเปรมชัยเนี่ย
จบไปแล้วอ๋ อติดคุกไปแล้ว
รับโทษเสร็จสรรพเรียบร้อยจนได้รับการปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุกออกมาจากเรือนจำตั้งแต่ 7 ธันวาปี
ครับ ครับ
66
เออ
โทษจริงๆก็ครบกำหนดไปแล้วตั้งแต่มิถุนาปี
อืมอืม
67 นะคะคือคดีนั้นจบไปแล้วจริงๆ
ครับ
มาปรากฏชื่อเป็นข่าวอีกครั้งก็คือในคดีตึกสตง.
โอ้คดีนี้เนี่ยมันพัวพันหลายองค์กรหลายหน่วยงานหลายบริษัทเหลือเกิน
ค่ะ
นะตำรวจที่คัดค้านการประกันนะ
ทั้ง15 คน
ทั้ง15 คนแต่คุณเชื่อเถอะให้ประกันหมดแหละเพราะเขาไม่ได้หนีไปไหนกันเลยนี่
ก็เห็นบอกว่าครอบครัว
นะเขาก็มาหาตำรวจเอง
ของทั้ง15 คนเนี่ยเตรียมหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลนะคะ
และคดีนี้สู้กันอีกเป็น10 ปีอะลูกตาลคุณผู้ชมฮะนะนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะก็บริษัทต่างๆที่เข้ามามีส่วนในการออกแบบควบคุมงานแล้วก็ก่อสร้างโดนแล้วนะฮะแต่ไอ้ผู้จ้างเนี่ยยังไม่โดนนะสตง.
อัน นั้นต้องรอ90 วันใช่ไหมพี่ติ่งใช่ไหมที่คณะกรรมการตั้งมา
รอผลสอบของนายกก่อน90 วัน